สวัสดีครับ พบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับโครงการออนไลน์ไทยสำแดง โครงการที่ รวบรวมเอาองค์ความรู้จากบทความตำราทางวิชาการ แล้วก็บทสัมภาษณ์บุคคลสำคัญที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญทางด้านดนตรีไทย ซึ่ง จัดทำโดยศูนย์ฝึกดนตรีกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร และในวันนี้นะครับเราก็ได้ความเมตตาจากท่านวิทยากรจากคุณครูมยุรีฟ้อนรำดี ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม ในสาขาวิชาคีตศิลป์ไทย สวัสดีคุณครูนะครับ วันนี้เหมือนกลับมาในบรรยากาศคือมาได้มาเรียนร้องเพลงกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็มีโอกาสได้ รับการถ่ายทอดนะครับ การขับร้องจากคุณครู นะครับบทเพลงแรกก็ กากีป้องปัดสลัดกร นะครับ แล้วก็แอบลักจำตอนนั้นเรียนควบคู่ไปด้วย ต้องเท้าความนิดหนึ่งนะฮะเรียนควบคู่ไปด้วยกับบทเพลงพม่าห้าท่อนนะครับ ก็ลักจำคุณครูก็ไม่ได้สอนหรอกคุณครูก็สอนที่กลุ่มหนึ่งเราก็แอบลักจำเข้าไป ก็ดีครับถือว่าเป็นกำไรชีวิต วันนี้ในความรู้เกี่ยวกับบริบทของดนตรีไทยในการขับร้องนะครับ ต้องยอมรับว่าการขับร้องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะฮะมันยากจริงๆ มันเป็นอากาศมันเป็นเสียงที่ล่องลอยมันไม่มีรูปทรง มันไม่มีอะไรให้จับต้องเหมือนเครื่องดนตรี นะฮะแต่วันนี้ เราจะมาเรียนรู้ว่า คุณครู มีกลวิธีอย่างไร มีวิธีการอย่างไรที่ หนึ่ง ทำให้ลูกศิษย์ที่ไม่รู้จักคำว่า ขับร้องเพลงไทย ได้รู้จัก หยิบได้จับได้ ร้องเป็นร้องตามได้ แล้วก็มีวิธีการอย่างไร สำหรับลูกศิษย์ที่เสียงเพี้ยน เสียงไม่คงที่เสียงไม่คงเส้นไม่คงวาโอ้โหมันสารพัดปัญหา อันนี้นะครับเทปนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับที่ ท่านที่เป็นครูคุณครูมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้าสู่วงการการศึกษา แล้วก็นักเรียนที่อยากจะได้ วิธีการที่คุณครูสอนเนี่ยเมื่อฟังแล้วนำไปฝึกฝนแก้ไขปรับปรุงพัฒนาวันนี้นะครับ เราจะเจาะลึกกับคุณครูมยุรีนะครับ ก็ต้อง ปีนี้ประสบการณ์หลายปีมากนะครับ
ยาวนานมากค่ะ
ที่คุณครูคร่ำวอดนะครับที่คุณครูคร่ำวอดอยู่ในวงการศึกษาแล้วอยู่กับ การขับร้องเพลงไทยเดิมสมัยสาวๆคุณครูร้องกับไม้แข็งแบบเกรี้ยวกราดมากนะครับเราก็หนึ่งในตองอูตอนนี้เนี่ยคุณครูนะครับอยากให้เล่าถึงว่าประสบการณ์ที่คุณครูเจอ ลูกศิษย์มานะครับมีในรูปแบบไหนบ้าง
โอ้ถ้าเกิด พูดถึงเรื่องการเจอลูกศิษย์เนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบเนาะ
ครับ
คือจากอดีตมาเนี่ยซึ่งจากประสบการณ์สอนมาเนี่ยก็จะ30 ปีแล้วนะคะ ลูกศิษย์ที่เจอมาลูกศิษย์ที่เราจะเริ่มด้วยการ สอนเขาหรือเริ่มด้วยการเข้ามาเรียนรู้ในด้านการเรียนวิชาคีตศิลป์ไทยเนี่ยคือหนึ่งเขาจะต้องรู้ก่อนว่า วิชานี้เป็นวิชา ที่มันต้องเป็นคนที่มีหนึ่งพรสวรรค์ นะคะ
ครับ
สองมีความอดทน ครูมอสก็จะเข้าใจว่าคีตศิลป์เนี่ยมันยากกว่าศิลปะใดๆนะคะในความรู้สึกของครูเนาะ
มันยากครับมันยาก
มันยากจริงๆคือเด็กอ่ะหนึ่งเด็กจะต้องอดทนมากๆนะคะกว่าที่เราจะเริ่มเหมือนการตั้งไข่อะค่ะกว่าที่เด็กจะก้าวเดินได้กว่าที่เด็กจะตั้งไข่ได้เนี่ยมันจะต้องมีการฝึกเสียงมันจะต้องมีการ อันดับแรกเลยคือการนั่ง เด็กจะต้องรู้จักการนั่งนะคะนั่งยังไงนั่งให้สวยงามนั่งไม่ใช่อยากจะนั่งคัตมาธิอยากจะนั่ง สำหรับการถ้าเกิดพูดถึงการขับร้องแล้วเนี่ย
สรีระ
ใช่ค่ะต้องนั่งตัวตรงๆค่ะนะคะเมื่อก่อนนี่คนนี้นะคะก็ <laughs> ที่ได้สอนมานี่ก็คือเจอทุกรูปแบบเหมือนกันนะคะซึ่งได้ผ่านมือคุณครูมาแล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ
ขอบคุณครับ
ในการเริ่มสอนก็คือหนึ่งเราจะต้องดูเด็กค่ะส่วนใหญ่แต่วิชาคีตศิลป์ไทยเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า บางทีเป็นวิชาที่แบบบางทีก็น่าน้อยใจบางทีเราจะได้เด็กมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กจะมุ่งตรงมาหาเราเลยนะ
ครับ
เด็กจะต้องแบบว่าอุ้ยเด็ก
เด็กเหลือเผื่อเลือก
เหลือ <laughs> อันนั้นแน่นอนเลยค่ะเด็กเหลือเผื่อเลือกมาจากละครบางทีคุณละครก็จะเห็นว่าคนนี้ร้องคนนี้รำไม่สวยนะมือไม้ไม่ได้ก็อ่ะ
ไปร้องไป
ร้องมานิดนึงอ่ะเราก็ไม่เป็นไรนะคะเด็กแต่ดำๆคือเด็กนักร้องเนี่ยมาเราไม่เน้นเรื่องความสวยงามนะคะแต่เราจะเน้นเรื่องเสียงเป็นอันดับแรกเลย
เสียงต้องงามมาก่อนเลย
เสียงต้องงามมาก่อนตัวเลยค่ะคือเรียกว่าพอแบบร้องปุ๊บเนี่ยสะกดคนฟังได้ กำลังจะเดินไปแล้วหยุดอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าวงดนตรีพระเอกของวงก็คือระนาด
ใช่ค่ะ
นางเอกของวงก็คือนักร้อง
นางเอกของวง นักร้องเนี่ยแหละค่ะฟังก่อนว่าเสียงมาอันดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเลือกเลยนะคะในขั้นตอนแรกก็คือหนึ่งเสียงค่ะ เสียงนะคะหลังจากเสียงเนี่ยจำได้ว่าเมื่อตัวเองเนี่ยก่อนที่ตัวเองจะเข้ามาศึกษาเนี่ย เข้าสอบเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าร้องเพลงไทยเป็นยังไง แต่คุณครูที่สอบเรามาเนี่ยค่ะให้เราร้องเพื่อที่ทดสอบเสียงอันนี้คืออันดับหนึ่งว่าเด็กจะสามารถไปได้ไหมเด็กจะสามารถที่จะร้องต่อไปได้ไหม นะคะก็คืออันดับหนึ่งก็คือเสียงนะคะเมื่อเสียงพอเราได้เสียงที่ดีมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาฝึกเด็กนะคะเราจะมาดูจากความอดทน
ฮะ
นะคะอดทนในที่นี้คือการที่เราจะร้องแบบว่ามันไม่ใช่ว่ามาปุ๊บแล้วเราจะร้องได้ไพเราะเพราะพริ้งเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะคะมันจะต้องเริ่มตั้งไข่พอเข้ามาก็เรียกว่าม.1 นะคะเมื่อก่อนจะมีชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยเด็กจะต้องฝึกโดยเฉพาะเด็กที่เข้ามาในหลักสูตรของทาง นาฏศิลป์เราเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยตับต้นเพลงฉิ่งใช่ไหมคะ 3ชั้นฝึกกันไปเป็นปีๆค่ะ
สามชั้น ครับ เทอมหนึ่งเนี่ยจำได้ว่าสองเพลงเท่านั้นครับ
ใช่ค่ะ
6 เดือนสองเพลงตับต้นเพลงฉิ่งก็คือ ตับต้นเพลงฉิ่งสามชั้น
3ชั้น
จะเข้หางยาวสามชั้น
แล้ว ใช่ค่ะแค่2เพลงนี้ก็
จุกแล้วฮะ
ถูกแล้วค่ะแต่ในการเริ่มต้นเนี่ยนะคะเราไม่ได้เน้นในเรื่องของความไพเราะนะคะเราเน้นให้เด็กไล่เสียงค่ะต้นเพลงฉิ่งเนี่ยเขาจะมีการเอื้อนแบบไล่เสียง
ครับครับ
เพราะฉะนั้น บูรพพนาจารย์หรือคุณครูเก่าแก่ของเราเนี่ยที่ท่าน ได้ลงบรรจุถือว่าลงบรรจุในหลักสูตรก็คือต้นเพลงฉิ่งเนี่ยเป็นเพลงแรกในการฝึกเนี่ยเพื่อที่จะให้เด็กได้หัดเรื่องเสียงนะคะเรื่องการไล่เสียง นะคะเขาจะมีต้นเพลงฉิ่ง3ชั้นเนี่ยมันจะมีเสียงไล่ระดับขึ้นไปนะคะมีเสียงต่ำเสียงสูงแล้วก็ทำไมถึงเอาอัตรา3ชั้นเพราะอัตรา3ชั้นมันเป็นจังหวะที่กว้าง
ครับ ครับ
เมื่อจังหวะที่กว้างปุ๊บการฝึกของเด็กก็จะง่ายขึ้น
จะง่ายขึ้น
นะคะความจำก็คือจะค่อยๆไล่ไปนะคะมีการตั้งเสียงมีการหลบเสียง นะคะเหมือนอาจจะขอยกตัวอย่างสักนิดนึงเนาะเหมือนอย่างเริ่มต้นมันจะเป็นว่ากากีป้องปัดสลัดกรกว่าเราจะเริ่มร้องได้เราต้อง
ครับ
กา กี เราจะมาร้องกา ไม่ได้นะคะถ้าเราสอนเด็กต้องขึ้นแบบไม่มีลีลานะคะเพื่อที่ให้เด็กจ
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ จะสังเกตว่าที่คุณครูสาธิตเนี่ยครั้งแรกเนี่ยมีเอื้อนแค่สองตัว
ำใช่ค่ะ
นะครับพอครั้งที่สองเนี่ยเริ่มมีเอื้อนขึ้นมาเป็นสี่ตัวมีการกระทบกันขึ้นมานิดมีการกระทบเอาเนื้อเอื้อนเอาคำเอื้อนมาตีกัน
ใช่ค่ะใช่
เป็นอีกหนึ่งเสียงขึ้นมา
เหมือนเป็นการเพิ่มลีลาแต่สำหรับในระดับต้นๆซึ่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะคะเด็กจะต้องร้องแค่นิดเดียวก็คือกาอือฮือกีแค่นี้ค่ะ
ครับ
ถ้ามากไปกว่านี้นี่เด็กงงแล้วค่ะแค่วัก
เด็กเริ่มงง
หน้านี้อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ยใช่ไหมคุณมอส
ฮะการจับเสียงให้เป็นทรงเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
การจับเสียงให้เข้ารูปเข้าทรงเนี่ย
ค่ะก็อันนี้แหละค่ะถึงจะบอกว่าเราเริ่มต้นเลยก็คือ1เน้นเสียงนะคะ2ฝึกความอดทนของเด็ก เราจะต้องให้เด็กอย่างน้อยอะค่ะร้องไม่ต่ำกว่า100เที่ยวนะคะไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะคะกว่าเด็กที่เขาจะได้นะคะเขาต้องสองมีความอดทนเราจะต้องดูว่าเด็กคนนี้อดทนได้มากน้อยแค่ไหนแล้วในการต่อเนี่ยนะคะเราก็ต้องมาดูอีกว่าในความสามารถของเด็กแต่ละคนในความสามารถในที่นี้คือการรับอะค่ะการรับของเด็กว่า
รับได้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับ
ใช่ บางทีเด็กบางคนเนี่ยร้องได้หมดเลยได้ทั้งวรรคเลยกากีป้องปัดเนี่ยคือเด็กร้องได้หมดเลยแต่เด็กบางคนไม่ได้เราก็ต้องคำนึงถึงความสามารถของเด็ก นะคะในการสอนของครูนะคะจะฝากเอาไว้ว่าเด็กทุกคนมีความสามารถไม่เท่ากันมีพรสวรรค์ไม่เท่ากันทุกคนจะต้องใครที่จะมาเรียนทางด้านนี้ได้ต้องมีทั้งพรสวรรค์และพรแสวง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเด็กจะต้องหนึ่งมีความอดทนเรื่องเสียงอันดับแรกอันที่สองความอดทนนะคะแล้วก็หลังจากที่เราฝึกไปแล้วเนี่ยเราจะต้องสอนเรื่องมารยาทด้วยทำไมต้องสอนเรื่องมารยาท
ครับ
เพราะเวลาไปนั่งร้องค่ะครูมอส ถ้าเราสมมุติเราแบบว่าเราไม่มีมารยาทอะเรานั่งร้องเรานึกเราอยากจะขำแล้วก็หัวเราะไปเลยแล้วออกได้
มันไม่ได้นะครับมันไม่ได้นะครับมัน
ได้ไหมคะไม่ได้นะคะ
จารีตของเราเนี่ยก็คือโดยการใช้สรีระเนี่ยมันต่างจากดนตรีสากล
ใช่ค่ะ
อย่างดนตรีสากลก็คือเดิ
เราจะไปยืนโยกย้ายไม่ได้นะคะ
นมาเดินไปเป็นการ entertain
ใช่ค่ะใช่
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแต่การ entertain ของเราคือมารยาทจารีตขนบเรียบร้อย
ใช่
จากพับเพียบคุณจะมาเหยียดขาไปข้างหน้าแล้วดึงมาข้างหลังก็ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
นะครับโอ้โหไม่ได้เลย
แม้แต่ท่านั่งเรายังต้องฝึกกันเลยใช่ไหมคะ
ต้องฝึกครับ
คือทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้เสียงแล้วนะคะได้ความอดทนนะคะปฏิภาณไหวพริบนะคะเราก็ต้องมารยาทในการร้องนะคะสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้
มันประกอบ
การ ใช่ค่ะมันต้องประกอบเหมือนภาพยนตร์นะคะมันต้องมีทุกอย่างเข้ามาประกอบนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือเด็กที่ครูมอสถามว่าขั้นตอนในการที่เริ่มสอนเด็กเราจะต้องทำยังไง
กันทั้งหมด ครับ
ก็คือเราจะต้องเน้นย้ำค่ะ ไม่รีบจนเกินไปหรือก็ไม่ช้าจนเกินไปเพราะว่าเด็กจะมีอยู่หลายระดับอย่างที่บอกนะคะว่าเด็กที่ได้แล้วกับเด็กที่ไม่ได้แต่ถ้าเรามัวแต่รอมันต้องมาคนละครึ่งทาง
ครับ ครับ
นะคะหลังจากที่เราได้ต่อให้เด็กแล้วเนี่ยเด็กต้องมีความที่คุณครูบอกว่าเด็กจะต้องมีเสียงไพเราะเด็กจะต้องมีความอดทนนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่
มารยาทจะต้องดีแล้วเด็กจะต้องเป็นเด็กที่มีความขยันหมั่นเพียรคือหลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วเด็กต้องกลับไปฝึกฝน
ทบทวนด้วย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะครับถ้าในกรณีนี้ มันจะมีรอยต่อของเด็กซึ่งมันจะเพิ่มงานให้กับครูผู้สอนก็คือหนึ่งเด็กเก่ง ก็
ใช่
อยากจะเดินไปให้ไว เด็กที่ยังไม่ได้ครูก็จะทำยังไงล่ะให้ทันเขา แล้วตอนนี้เนี่ยไอ้ลำพังตรงนี้ก็พอแล้ว อีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าเด็กเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมเราไม่ทันเพื่อนทำไม มันเกิดการท้อตรงนี้คือความอดทนต้องมาเลยนะฮะ
ต้องมา
ต้องมาแล้วก็ความเข้มแข็งทางจิตใจต้องมาเลย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครูผู้สอนก็จะต้องเป็นแรงผลักดันเขาด้วยนะคะจะต้องเป็นแรงผลักดันด้วยวิวัฒนาการเดี๋ยวนี้ค่ะมันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วค่ะ
ใช่ใช่ ใช่
มันก็จะมีอะไรที่มาช่วยเสริมเยอะหนึ่งมีการอัดเสียงได้
มีการบันทึกเสียงได้
แล้วก็จะบันทึกเสียงแล้วก็ให้เขากลับไปฟัง
ใช่
แล้วก็มีการสอนสมัยใหม่นี่ก็คือเพื่อนช่วยเพื่อนหลังจากที่ครูช่วยแล้วเนี่ยเรายังให้เพื่อนจับกลุ่มช่วยกัน
ครับเอาอ่อนไปไว้จะแข็ง
นะคะ ใช่ค่ะใช่แล้วก็ให้เพื่อนที่แข็งเนี่ย
อ่าครับ
ที่เรียนได้เก่งกว่าช่วยสมทบสมมุติเวลาเด็กเด็กเนี่ยค่ะบางทีเขาจะไม่กล้าเข้าหาเรา
ประกบกัน ครับ
เราก็จะใช้เพื่อนเป็นสื่อค่ะ
นะ
เป็นสื่อแต่คนที่จะเป็นสื่อเราต้องดูด้วยว่าคนนี้สามารถที่จะถ่ายทอดให้เพื่อนได้นะถ่ายทอดแล้วถ่ายทอดได้อย่างถูกวิธีด้วยนะ
อ่า อย่างถูกต้อง
ใช่ค่ะ
นี่คือการแก้ปัญหาคือความต่างของความสามารถเพราะว่าขีดความสามารถแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ ไม่เหมือนกันเลย
อันนี้คือพูดถึงในกรณีที่ ร้องได้นะครับเสียงดีนะครับ
ใช่ค่ะใช่
แต่นี้มากรณีเสียงเพี้ยนนะครับคุณครู
ถ้าเสียงเพี้ยนนะคะก็คือว่าเขาจะต้อง หนึ่งคนที่เสียงเพี้ยนเนี่ยเขาจะต้องอดทนมากๆค่ะอันนี้คือประเด็นหลักเลยแล้วเราจะต้องคอยที่แบบเหมือนกับว่า ตัวต่อตัวเลยเราจะต้องคือประกบเขาเลยใช่ค่ะต้องจี้เขาเลยแล้วก็ย้ำย้ำในส่วนที่เขาร้องไม่ได้ค่ะ
ต้องจี้เลย ครับ
ร้องร้องคือตรงไหนที่เขาเพี้ยนเราต้องจับตรงนั้นเลยจะไม่ปล่อยให้เลยไปนะคะไม่ใช่ร้องร้องอยู่แล้วเพี้ยนก็ไม่เป็นไรผ่านไปก่อนไม่ได้ค่ะพอเด็กเพี้ยนปุ๊บเราจะต้องจี้เลยว่าตรงนี้เอาใหม่ลูก ร้องใหม่ลูก
ไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าที่ผมเคยเรียนกับคุณครูมาเนี่ยคือไม่ปล่อยผ่านนะครับไม่ปล่อยผ่านเน้นย้ำว่าไม่ปล่อยผ่านคือ
ไม่ได้ค่ะ
ย้ำคิดย้ำทำทำแบบนั้น เคาะกับเสียงระนาดเคาะกับเสียงอะไรก็แล้วแต่ไล่กันตามเม็ดไล่กันตามลูกเสียงตื้อ เคาะครับคือช่วยบำบัดทุกอย่าง
ใช่ค่ะใช่
แต่นี้อีกหนึ่งกรณีอันนี้เกิดขึ้นจากผมเองอีกหนึ่งกรณีคือ เราเป็นศิลปินลิเกเนี่ย
อืม
การเอื้อนเนี่ยในรูปแบบของ ลิเกเนาะในรูปแบบของลิเกมันก็จะมีการเอื้อนที่เป็นบ้านๆหรือตามอารมณ์ฉันมีลูกเลื้อยลูกเหลื่อมลูกล้วงอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมีหางเสียงเน่อๆแปลงๆเข้ามาซึ่งพอเข้าสู่กระบวนการขับร้อง ที่เป็นระบบของคีตศิลป์ไทยเดิมจริงๆที่เป็นรูปแบบแบบแผนมีการกลั่นกระทบอะไรเนี่ยในกระบวนที่ถูกต้องเนี่ย
ของไทยเดิม คีตศิลป์ไทย
ไอ้เสียงตรงเนี้ย ไอ้การเปิดเสียงโหยเสียงเหล่อเสียงอะไรตรงเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในสารบบ เนี่ยครับคุณครูเป็นคนช่วยแก้คลายปมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ปล่อยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าต้องเข้าใจว่าในเขตภาคกลางนะคะอันนี้ที่สอนก็คือวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองเนี่ยเด็กที่เก่งทางด้านลิเกทางด้านพื้นบ้านเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับเพราะฉะนั้นใช่ค่ะแล้วส่วนใหญ่เด็กนักร้องที่เข้ามาก็คือเด็กทางด้านลิเกเราก็จะต้องสอนให้เขารู้จักแยกค่ะ
เยอะมากนะครับ นี่
ว่าอันนี้คือการเอื้อนแบบคีตศิลป์ไทยนะอันนี้คือการเอื้อนที่เธอจะต้องแบ่งในทางลิเกของเธอเพราะว่าในทางร้องอะค่ะบางทีจะเอามารวมกันคือพอเขาร้องมาปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเด็กคนนี้
เป็นลิเก
เป็นลิเกนะคะเราก็จะต้องใช่ค่ะสำเนียงมันจะออกมาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการแสดงลิเกไม่ว่าจะเป็นด้านการแสดงเพลงพื้นบ้านเนี่ย
มันมีสำเนียงหางเสียงนะครับ
จะต้องให้เด็กรู้จักแยกแยะเสียงในการร้องนะคะว่าเวลาพอเรามาร้องด้านคีตศิลป์ไทยปุ๊บเนี่ยเราจะต้องร้องเอื้อนแบบไหนนะคะแต่อย่างส่วนมากเนี่ยถ้าทางลิเกครูมอสร้องก็คือจะสะบัดเสียงขึ้นสูงตลอดเลยจมูกมาเลยตรงนี้เราก็ต้องคอยแก้ใช่ค่ะ
ขึ้นบนขึ้นบนมาเลยออกจมูกมาเลย
จะออกจมูกคือรู้เลยว่าบอกเราก็จะต้องแบบแต่เราก็คือต้องเราต้องช่วยเขาอะค่ะคือช่วยเขาจะไม่ให้เขาไปร้องเลยก็ไม่ได้เพราะทางบ้านเขาจะต้องช่วยทางบ้านเนี่ย เรียกง่ายๆว่าทำมาหากินเราจะไปตัดว่าเธอไปลิเกไม่ได้นะก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องแยกแยะให้ถูกแล้วเราต้องเริ่มตั้งแต่แรกนะคะ
ทำมาหากินหารายได้ ใช่ครับใช่
เราต้องเริ่มตั้งแต่แรกคือห้ามปล่อย
คุณครูนี่แกะตั้งแต่แรกเลย
ห้ามปล่อยค่ะเหมือนที่การถ้าเสียงเพี้ยนตรงไหนเราก็ต้องจี้ตรงนั้นเลยไม่ปล่อยผ่านถ้าเกิดว่าปล่อยผ่านปุ๊บเด็กเขาก็จะติดเรียกว่าติดแล้วก็ทำให้แบบว่าเหมือนร้องไปเรื่อยๆมันก็จะแก้ยาก
บางท่านอาจจะ นึกภาพไม่ออกว่าร้องลิเกเป็นยังไง เดี๋ยวต้องสาธิตนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตสาธิตแบบ
ครูมอ
เพลงง่ายๆเพลงที่ลิเกใช้บ่อยก็คืออย่างสาริกาแก้ว
สสาธิต
นะครับ สินสมุทรหยุดรอลอนางอยาก นี่คือลิเกเลย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเรามีดนตรีแล้วนะคะเนี่ย
โดนนะครับคุณครูก็แก้ว่า หนึ่งคำเป็นคำตายเสียงสั้นเสียงยาว นะครับต้องเข้าใจสินสมุทรหยุดรอ รอนางอยาก
นี่จะออกประมาณนี้นะคะเพราะว่าถ้าไม่งั้นน่ะคือเขาจะเล่นเหมือนเล่นคำอะค่ะเวลาร้องลิเกอะใช่เขา
เลื้อยไปทุกตัวเลยเลื้อยไปทุกตัวเลย
จะเล่นคำไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องคือจะต้องรู้หลัก
เนี่ย คุณครูก็ ทำแผลให้นะฮะบำบัดให้ช่วยแก้ไขให้คือสารพัดอย่างที่คุณครูจะต้องเจอกับกระบวนการของ การขับร้องซึ่งมันอยู่ในร่องรอยในอากาศ ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีสิ่งอะไรให้หยิบจับ และหนึ่งสิ่งนะครับที่ทุกวันนี้ผมติดตัวมาตลอดเลย คือจากคุณครูมยุรีเนี่ย วันแรกที่เราได้เรียนขับร้อง เราไม่มีอะไรมานอกจากสมุดหนึ่งเล่ม คุณครูบอกว่ากลับไปบ้านพรุ่งนี้มาพร้อมไม้หนึ่งอัน เอามาทำอะไร เคาะจังหวะนะ
ไม่ได้เอามาตีนะคะ
เอามาเคาะจังหวะนักร้องต้องมีจังหวะ นักร้องต้องมีจังหวะครับร้องแล้วเคาะไปเลยเคาะเคาะเคาะให้จังหวะมันชินมือชินหู นักร้องจะ ผิดจังหวะไม่ได้
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือเริ่มหัดตีฉิ่ง
เริ่มหัดตีฉิ่ง
ตีฉิ่งด้วยตัวเองร้องเพลงด้วยตัวเอง ตีให้เพื่อนเพื่อนร้องเราตี
สลับกัน
สลับกัน คือ
เนี่ยเป็นเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะในวงการ
เพื่อนช่วยเพื่อนคุณครูคือ ปลูกฝังในสิ่งที่ ความเป็นนักร้องเนี่ย ควรจะมีสิ่งที่ ท่านที่อยากจะเป็นนักร้อง ควรต้องรู้แล้วก็ข้อใดที่บกพร่อง มันต้องแก้ไข
ใช่
ซึ่งผมมองว่าคุณครูที่สอนขับร้องเนี่ยมีความอดทนแบบอย่างแรงกล้ามาก คือ ถ้าไม่ได้ตั้งใจสอนจริงๆเนี่ย ไม่ได้แน่ๆไม่ได้แน่ๆนะครับเพราะว่า นักเรียนก็สารพัดคิดนะฮะ นัก <laughs> เรียนก็สารพัดนะฮะแต่ว่าคนหนึ่งที่เราคิดว่าเราร้องได้ แต่ พอเรามาร้องเนี่ย มันไม่ใช่อย่างที่ครูอยากให้เป็น
ใช่
มันยังไม่ใช่ เราได้แค่เปล่งเสียงออกมาเป็นทำนองแต่อย่าไปเรียกว่าร้อง นะครับนี่คือสิ่งที่ครูฝ่าฟันนะครับแล้วก็คุณครูพยายามตั้งอกตั้งใจถ่ายทอดก็สำหรับท่านที่เข้าสู่วงการการศึกษาที่จะมาเป็นครูก็ดีที่จะมาเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนก็ดีที่จะเข้าสู่วงการขับร้องนะครับ ได้ยินได้ฟังในเทปนี้เนี่ยคงจะได้อะไรไปบ้าง นะครับคงจะเข้าใจคุณครูมากขึ้น คงจะละลายพฤติกรรมตัวเองได้มากขึ้นโถคุณครูหนูก็สงสารครูค่ะหนูก็ช่วยเห็นใจครูด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับจะได้ เข้ากันได้ง่ายขึ้นนะครับ ไว้มีโอกาสต่อไปเวลาน้อยเหลือเกิน
ค่ะ
นะครับกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในสิ่งนี้กับการขับร้องก็จะพยายามสร้างสรรค์นะครับให้กับท่านวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ตรงเฉพาะสอนนะครับ30 ปีแล้วที่เรียนมาอีกนะครับบวกบวกกันไปนะครับ เรียกว่าแทบจะทั้งชีวิตก็ว่าได้นะครับและในวันนี้นะครับ เป็นที่ระลึกเล็กๆน้อยๆในนี้ก็จะมีบทคำร้องของสมเด็จพระเทพนะครับมอบให้เป็นที่ระลึกสำหรับคุณครูเข้าไว้นะครับเผื่อได้ใช้เป็นประโยชน์ในการถ่ายทอดให้กับน้องๆในรุ่นต่อๆไปวันนี้นะครับทางศูนย์ฝึกดนตรีกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครต้องกราบขอบพระคุณคุณครูมยุรีฟ้อนรำดีครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมที่กรุณาสละเวลาเป็นวิทยากรให้เราในวันนี้ครับกราบขอบพระคุณคุณครูนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามโครงการออนไลน์ไทยสำแดง ของพวกเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณท่านสมบูรณ์หอมนางผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครท่านวรรณกรสุเวชผู้อำนวยการกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครและให้คำปรึกษาโดยท่านวิโรจน์ศรีสุนันท์รัตน์หัวหน้าศูนย์ฝึกดนตรีกองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันในเทปหน้าสวัสดีครับ